บรรยากาศนะทุกคน สดชื่น เย็นสบาย
Les fêtes à toi quand tu marches.
Ouais, c'est ça. C'est ça.
พูดเล่น Moi, j'aime bien rigoler, moi.
Ouais, je vois.
Elle aime beaucoup rigoler. Rigole beaucoup. ทุกคน วันนี้นะ มีสาวไทยนะ สวยนะ มันอยู่ในป่านะ นี่
สาวไทยยังไงอ่ะ
รุ่น
รุ่นไหนคะ
สาวรุ่นสาวรุ่น
รุ่นของเก่า เก่าแบบยังมีไฟอยู่นะคะ
อนุรักษ์รุ่นหน้าทนุถนอมหน้าอนุรักษ์มาเดินเขากันไปทุกคนไปเดินเขากันกับพี่นี่ กับพี่รักนะคะ กับป้าเลนะคะ นี่ถือไม้จากกระเท้าวิเศษมานะสั่งเกี่ยวมาได้ ไปนะคะทุกคน อากาศดีมากเลยนะคะทุกคน บรรยากาศ ชุ่มชื่น ลมเย็น เย้ เราจำเป็นจะต้องแยกทางกันนะคะ เพราะว่าหนทางมันเล็ก แล้วเราก็จากไปได้
<laughs>
วิ่ง วิ่งนะคะ วิ่งนะคะวิ่ง วิ่งโอ้ยเราก็จะมีเห็นผักเยอะแยะเราก็จะได้เจอผักไม่กินนะคะทุกคน ข้างหน้าพี่นีนะมีแต่ผักนะคะทุกคน
ให้เขาผ่านไปก่อน
โอ้โห คน เราไม่เห็นเมื่อกี้เธอบอกคนไปกันก่อนบอก มีผู้ชายรอถ่ายรูปเนาะทุกคน มีผู้ชายหลักดักรอถ่ายรูป สีสวยมากเลย
สีเขียว
โอ้โห โอ้
สีเขียว
นะ สวยมากเลย สีธรรมชาตินะ สีสวยนะ นี่เพื่อน เพื่อนมาดูนี่มาเพื่อนมา เพื่อน <laughs> เพื่อนสาวเราเร็วมายืนตรงนี้แล้ว
มีสีใบมาก
ฮะ นี่รัก ช่างภาพนะช่างภาพคอยจะถ่ายรูปนะ แอน
อ๋อใช่เดี๋ยวช่างอีก porter à bois alors.
Par contre, on peut faire le tour du lac, mais alors c'est long, hein.
Ah non, c'est très bien comme ça.
โอ้ มันก็เหมือนทางขึ้นเขานะ
มันเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ถ่ายแล้วเหรอ ซ้ายมือน่ะ
คนเขาก็จะ เอาหินมาก่อมาตั้งกันนะทุกคน
On arrive au barrage.
ก็ประมาณ103 ปีนะคะ
Et
เพื่
Tu vas aller dans la grotte là-bas?
อนบอกให้เราถ่าย รู
Tu vas aller dans la grotte?
มันมีรู นะ
C'est pas compliqué, hein. Il faut escalader.
En Québec bah comment?
เพื่อนรั
Il faut escalader le
กบอกให้ถ่ายรูอันนี้นะคะรู
ดูอะไรทำไมใหญ่จัง
เขาเรียกถ้ำนะคะปากถ้ำ <laughs> เป็นบ้านพักนะคะเนี่ย มานอนคนเดียว นี่ บ้านพักนะเขาปิดนะทุกคน เป็น บ้านพักนะคะทุกคน ก็ปิดนะคะ สวยอะ สวยมากเลย ถ้าพี่นีอยู่คนเดียวก็อยู่นะเนี่ย อยู่ในป่าคนเดียวเลยนะคะทุกคน <laughs> ฮะ Chérie, on vient honeymoon là, dormir là.
C'est joli, j'aime bien. Il y a petite fenêtre. สวยมาก สวยจังเลย โอ้ย ก็จะมีกุหลาบป่าด้วยนะคะทุกคน กุหลาบป่าที่เขาเอาไปทำครีมบำรุงหน้านะคะเนี่ยกุหลาบป่านะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น ผักหวาน ผักหวานนะคะ อยู่ในป่าเนี่ยต้องไม่ต้องกลัวตายนะคะ อยู่ชนบทนะคะทุกคน